แปลปกสลากงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นแอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับท่านที่ผิดหวังนะครับแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเช่นเดิมนะครับ วันนี้แอดก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับนะครับปกสลากในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากทุกท่านตั้งแต่กันเนิ่นๆเลยนะครับ ก็แอดก็แปลมาให้แล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับนะครับปกฉลากงวดนี้นะครับ จะมีรูปรถไฟนะครับเป็นสองขบวนนะครับแอดก็เป็นเป็นสอง สี่ หนึ่งนะครับ สี่ สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สี่ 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 นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังปกฉลากนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับแอดก็จับเป็นคู่ให้นะครับ แล้วก็จะมี สี่ ห้า หก แล้วก็จะมีนะครับเป็นเลขนะครับข้างล่างวันที่ สิบหก มีนานะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม นะครับ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ สนใจเลยทีเดียวนะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับ